เจ็บหัวเข่าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เจ็บข้างไหนยังไงครับ
เอ่อเริ่มต้นก็เจ็บที่ด้านขวาก่อนนะคะ
ครับ
ข้างขวาค่ะ รู้สึกเจ็บมากเดินไม่ได้ ก็มีอาการซ้อนขึ้นมาคือเกิดเป็นถุงน้ำอักเสบค่ะตอนทีแรกเป็นไม่รู้นะคะ ไปพบหมอค่ะ มันเป็นก้อนขึ้นมาที่
อยู่ที่ข้อพับ
ที่ข้อพับค่ะ
ครับ
เป็นก้อนขึ้นมาเราก็ตกใจมากนึกว่าเป็นเนื้องอกหรือว่าอะไรสักอย่าง คือตอนนั้นอาการเป็นคือเดินไม่ได้แล้วค่ะ
อืม
หมอเขาบอกว่าไม่ใช่อะไรหรอกเขาบอกว่าเอ่อ
ทราบ
อาการ เกิดจากอะไรน้ำอะไรที่ในหัวเข่า
น้ำในหัวเข่า
ใช่ค่ะ
อือฮะ
มัน มันเกิดอาการเจ็บมากแล้วมันก็เลยไปบวมที่ด้านหลังเขาบอกงี้
อืมอืม
แล้วก็เลยบอกหมอว่าแล้วจะทำยังไงคะต้องผ่าตัดออกไหมหรือว่ายังไงจะได้นั่งได้หรือว่าพับขาได้
อืม
หมอบอกว่า ไม่ต้องฮะเขาบอกว่าสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งเดี๋ยวกินยาแก้อักเสบแก้อะไรก็หาย
อืมอืม
เดี๋ยวมันจะยุบลงเองเขาบอกงี้ตอนนี้เป็นสองข้างแล้วนะคะ
ครับ
ที่พูดมานี่เป็นสองข้างแล้วข้างนี้ก็เริ่มมีอาการแล้วค่ะเจ็บมากแล้วไปยืนข้อเข่าเขาก็เอาไอ้ผลเอ็กซเรย์ออกมาให้ดูคือ
อืม
กระดูกมันโก่งแล้วนะอย่างนี้คุณต้องผ่าตัด
อืมอืม
ค่ะโอ้โหผ่าตัดเลยเหรอคะเปลี่ยนข้อเข่า
ก็สามแสนกว่า
ค่าใช้จ่ายไม่มี
เออ
มีก็ไม่อยากเสียค่ะ
ครับอื
<laughs> เสียไม่ได้เสียดาย
ม อืม
ก็เลยแล้วในการผ่าตัดนี่คะ ไม่ใช่ว่าผ่าปุ๊บอาทิตย์สองอาทิตย์เราจะเดินได้ไม่ใช่หมอเขาอธิบายให้ละเอียดคือต้องมานั่งรักษาต้องมาหัดเดินอีกเป็นหนึ่งปี
อ่าฮะไม่ได้ อืม
แล้วเราโอ้โห คนในบ้านต้องมาหยุดดูแลเราเหรอนะป่วยการ
ครับ
ไม่เอาค่ะ ก็เลยทนเจ็บทีนี้ ก็มารู้จักว่ามีหมอฉีดยาแล้วหาย ไปเลยค่ะฉีดฉีดเข้าเจ็บตรงไหนทิ่มเข้าตรงนั้นเจ็บตรงไหนทิ่มเข้าตรงนั้น
อืม
โอเคสองสามวันหายเจ็บ ไม่ใช่หายเจ็บหายปวดนะคะคือว่าดีขึ้น คือเดินไปเดินมาได้
เขาฉีดอะไรเขาบอกไหม
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ฉีดเข้านะฮะไม่ใช่ดูดออกนะฮะ
ฉีด ฉีดเข้าไปค่ะ
ฉีดเข้าไปด้วยนะฮะ
ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไปเสร็จทีนี้
สองสามวันก็กลับมาปวดใหม่
แต่ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งค่ะคือว่าไม่ได้ทานเยอะไม่ได้อะไรแต่ว่าเริ่มอ้วนขึ้น
เออ
<laughs> ตัวอ้วนขึ้นค่ะเนี่ยน้ำหนักขึ้นตอนเนี้ย
ครับ
จากเจ็ดสิบตอนนี้แปดสิบห้าค่ะ
จากไอฉีดนี่เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
เริ่มเริ่ม
คือถ้างั้นต้องถามอาจารย์ว่ามันเป็นอะไรนะฮะ
ก็คงเป็นที่คุณอุดมพร บอกว่าคือสเตียรอยด์แล้วก็ฤทธิ์ข้างเคียงที่ตามมาก็คืออ้วน
ครับ
คือจะทำให้ไขมันพอกลำตัวนี่เป็นฤทธิ์ข้างเคียงของสเตียรอยด์นะฮะ
อ๋อ
ขึ้นต้นก็หมอคงจะจ่ายยาประเภทต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ก่อน
ครับ
พอไม่ได้ผลหมอก็อาจจะให้กินสเตียรอยด์
อืม
นะฮะ กินไม่ได้ผลต่อมาก็คือฉีด
ฉีด
คือการที่มีน้ำหนักเยอะนี่มันเป็น ปัญหาอันหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการข้อเสื่อมเร็วนะคะ จริงๆแล้วถ้าสามารถลดน้ำหนักได้อันนี้จะช่วยเยอะเลยมันจะลดอาการเสื่อมของข้อได้เยอะ
ครับ
แต่เผอิญอันนี้กลับมาอ้วนเพราะสเตียรอยด์อีกนะคะซึ่งการอ้วนจากสเตียรอยด์นี่มันจะลดได้ช้ามากๆนะคะแต่ลดได้ค่ะ
อืม
ลดได้แต่มันจะลดได้ช้ามากๆเพราะว่าอัน
คือมันมันจะขึ้นโดยที่ไม่ได้ทำให้ผู้ป่วยรู้ตัว
คืออย่างนี้ค่ะมันจะเคลื่อนไขมันบริเวณต่างๆขึ้นมาพอกบริเวณลำตัว
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นผลที่ตามมาจะเห็นว่าขาจะเล็กลง
อือฮึ
นะคะบริเวณขาจะเล็กลงแต่นี่อาจจะยังไม่ถึงกับขนาดนั้นเพราะว่า ยังใช้เวลาไม่นานแค่สองปีถ้าสเตียรอยด์นี่ถ้าใช้เป็นสิบสิบปีนี่แขนขาจะลีบละนะคะและไขมันจะมาพอกตามลำตัวแต่ยังไงก็ตามถ้าสามารถที่จะลดน้ำหนักได้อันนี้จะช่วยมากๆเลยที่จะลดการเสื่อมของข้อนะคะแล้วก็ถ้าบิมไปด้วย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
บิมก็ลดการเสื่อมของข้อได้
อืม
นะคะแล้วยังเสริมเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ครับเอาละครับแล้วมารู้จักกับบิมได้ยังไงฮะ
ก็
ก็เห็นตะเวนมาตั้งหลายหมอหลายวิชาแล้ว
รู้จักกับบีมเหรอคะจริงๆแล้วนะคะ ลูกสาวนี่ค่ะเขาเห็นแม่บอกว่าแม่เป็นอย่างนี้นะเขาเอาไอ้ซีดีไปเปิดให้ดู ก็ดูมั่งอ่าดูรู้จักเห็นท่านด็อกเตอร์เห็นใครอ่ะโอเค ทีนี้มีอยู่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขามีที่ดูไปแล้วนะคะ ที่ดูไปแล้วที่แบบว่า ผู้หญิงที่เป็น คนต่างชาตินะคะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาได้ใช้แคปซูลตัวนี้ของบีมนี่เขารู้สึกว่าดีหลังจากที่เขาเดินไม่ได้เลย
อ๋อที่เมื่อกี้เห็นชาวต่างชาติเมื่อกี้แปดสิบสามปีนะฮะ
ใช่ค่ะ เขาบอกเขาเดินไม่ได้เลยอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เขาเดินได้เขาสบายเขาเลยเอ๊ะเราก็เอ้า น่ามันก็น่าลองเหมือนกันเพราะเราก็ไปทุกทีทุกทิศแล้วเนี่ย
อืม
ทักษามาทุกอย่างแล้วลองดู เออทีแรกนะคะแรกๆก็ใช้วันละแคปซูลเช้าเย็น ก็เออเอ๊ะมันก็รู้สึก สังเกตดูตัวเองเขาถามแม่สังเกตตัวเองไหมดีขึ้นหรือเปล่าหรือยังไง
อืม
เออ เอออาจจะดีนะคิดว่า
<laughs>
อืมไม่ค่อยปวดเท่าไหร่ มันก็ทุเลาได้ ทีนี้เขาบอกแม่ลองจริงจังดูสิเขาบอกว่าเผื่อแม่มันจะจะหายนะ
อ่า ครับ
คนอื่นเขาเป็นหนักกว่านี้เขายังหายได้เลย ก็มาใช้ตัวนี้ดูนะคะใช้บีมดูแล้วรู้สึกว่าโอเค อาการแรกคือหัวเข่านี่ดีขึ้น หลังจากที่ขึ้นลงบันไดไม่ได้นอนอยู่บนชั้นสองนะคะ ปกติกลางวันอยู่ชั้นล่างเพราะที่บ้านขายของเป็นร้านค้า แล้วก็ลงมาขายของเช้า ก็จะไม่มีโอกาสขึ้นข้างบนอยากได้อะไรต้องหยิบลงมาให้เสร็จ เพราะว่ากลางวันลูกๆไปทำงานคนอื่นไปทำงานเราอยู่บ้าน จะใช้ใครไม่ได้ หยิบลงมาให้เสร็จ เพราะจะขึ้นอีกทีหนึ่งก็คือไปนอน
แล้วระบบปลายประสาทดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้นค่ะยอมรับตอนนี้ มือมือจากที่เคยใช้งานไม่ได้ ตักข้าวกินไม่ได้แปรงฟันไม่ได้นอนกลางคืนนี่ปวดมาก
ครับ
ชา
ตอนนี้เป็นยังไงครับ
ตอนนี้ดีขึ้นค่ะ รู้สึก แต่ก่อนนี่เหมือนกับว่าโอ้โหเหมือนเอาอะไรดันไว้อย่างเงี้ยคือข้างนี้จะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะคะเริ่มเลยที่เป็น
อ๋อ ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกเพราะว่ากลัวจะผิดพลาด
ครับ อ่ะ
จับปากกาเขียนหนังสือไม่ได้
ตอนนี้เขียนได้แล้ว
ตอนนี้เขียนได้ทำอะไรได้ทุกอย่างค่ะ